เขาคนหนึ่งเป็นว่าที่หมออีกคนหนึ่งเป็นว่าที่นักธุรกิจแต่อยู่ดีๆมาขายทุเรียนซะงั้น 200-300 ออเดอร์วันหนึ่ง300,000เป็นวัยรุ่นเงินล้านแล้ว
ครับ
ครับผม
ปกติผมจะสัมภาษณ์นักธุรกิจ100 ล้านนะแต่วันนี้ผมเชื่อว่าเขาเนี่ย100 ล้านในอนาคตผมว่าเกิน100 ล้านด้วยผมเจอเขาในสวนทุเรียนเขาคนหนึ่งเป็นว่าที่หมออีกคนหนึ่งเป็นว่าที่นักธุรกิจแต่อยู่ดีๆมาขายทุเรียนซะงั้น อ่ะต้องขอจับเข่าคุยกันหน่อยแนะนำตัวหน่อยน้อง
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อบีทครับผม
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์ครับผม
น้องสองคนนี้เป็นฝาแฝดกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
นะครับจริงๆเราที่บ้านทำอะไรฮะ
สวนทุเรียนแล้วก็รีสอร์ทครับ
ทำสวนทุเรียน
ใช่ครับ
แล้วก็ทำรีสอร์ทด้วยอายุเท่าไหร่
26ครับพี่
26ครับพี่
อายุ26ก็เพิ่งเรียนจบคนหนึ่งเรียนจบอะไรฮะ
จบหมอครับพี่
คนหนึ่งเรียนจบหมออีกคนหนึ่งเรียนจบ
ภาษาเพื่อการส่งออกครับ
คนหนึ่งเรียนจบหมอคนหนึ่งเรียนส่งออกเฮ้ยอาชีพคุณดีนี่แล้วทำไมคุณผมเห็นคุณใส่กางเกงขาสั้นแล้วไลฟ์สดขายทุเรียนวะฮะ
คือ
คืออย่างนี้ครับพี่ตอนที่ระหว่างเราจบอะครับมันก็จะมีระยะเวลาที่ว่าเขาจะเรียกตัวเราไปฝึกงานแต่ทีเนี้ยมันมีโควิดเข้ามาพี่มันทำให้การเรียกตัวไปฝึกงานนะผมอะมันเลื่อนออกไปตอนนั้นมันก็เป็นช่วงที่ผมว่างครับพี่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยมาช่วยแม่ที่รีสอร์ทแล้วปรากฏว่าเรามาเจอสวนครับสวนทุเรียนที่แม่เขาปลูกไว้แล้วทีนี้เราก็เลยมองว่าในระหว่างว่างๆเนี่ยเราก็หารายได้เสริมไป
ดีกว่า
พลางๆดีกว่าอยู่เฉยๆหายใจทิ้งไป
ดีกว่านั่งเล่นเกม
ใช่
ใช่ครับพี่คือเล่นเกมจนเบื่อแล้วครับเลยแบบเราอยาก
ถูกป่ะ
หาอะไรทำ
มี เงินมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างที่รอ
ตอนแรกที่กลับมาบ้านกลับมาจากจีนมาบ้านก็คือเอานั่งนั่งนอนนอน
เตะฝุ่นเลยครับพี่
ครับผม
แต่ฝุ่นเลยใช่ไหมก็คือรอเวลา
เตะฝุ่นเลยครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
รอโควิดมันเปิด
ใช่
ใช่ครับ
ปรากฏแม่พูดกับเราว่าอะไร
แม่บอกว่าลูกมาทำสวนไหมตอนแรกเราก็เฮ้ยจะดีเหรอวะจะมาถือจอบถือเสียมให้มันเหนื่อยทำไมอ่ะเราจะมาทำตัวให้มันให้มือมันสากให้มันด้านทำไม
จะไปทำสวนทำไมวะ
แม่ผมสองคนเป็นวัยรุ่นนะแม่
ใช่
ผม
ใช่
ครับ
เรียนหมอนะแม่ผมเรียนส่งออกนะแม่ให้ผมมาจับเสียมเฮ้ย
ใช่ เออ
ผมเรียนนอกด้วยครับพี่แล้วก็แบบ
ใช่ครับ อีโก้สูงหน่อยพี่
ใช่ครับ
แบบอุ้ยสวนไม่เอา
เฮ้ย อีโก้ไหมเอาจริงอีโก้ไหมโอเคนี่เขาเรียนที่ประเทศจีนมานะ
อีโก้ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เสร็จปั๊บแม่พูดงั้นแล้วไงต่อ
ตอนแรกเราก็ไม่เอาครับพี่ไม่เอาคือจะมาเหนื่อยทำไมอะพี่
ไม่มาเลย คือผมบ่ายเบี่ยงเลยคือผมแบบไม่ไปคือแบบเข้ามาบ้างแต่ว่าไม่ได้เข้ามาตลอดก็คือแบบอยู่พอมาแล้วก็กลับอย่างเงี้ยครับ
แล้วไปมาไงทำไมถึงพี่เห็นไลฟ์ขายทุเรียนทุกวันเลย
จุดเริ่มต้นมันมาจากที่ว่าพอโควิดมาใช่ไหมพี่แล้วลูกน้องอะครับพี่ตกงานกันเยอะครับคืองานไม่มีครับพี่
อ๋อ คือหนึ่งน้องมีพนักงานในสวน
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
กับพนักงานรีสอร์ทด้วยแบกคน
หลาย
ครับผม
แล้วไงต่อ
คนครับพี่
หลายคนครับผม
แล้วทีนี้ก็มานั่งคุยกันในครอบครัวว่าแม่ก็บอกประมาณว่าเฮ้ยตอนนี้รีสอร์ทรายได้มันไม่มีอ่ะเราควรจะทำอะไรกันดีคือเราควรจะหารายได้ให้ลูกน้องจริงๆเราไม่ได้ห่วงตัวเราเองตัวเราเองก็คืออยู่ได้ครับพี่แต่ว่าลูกน้องอะครับไม่มีเงินกินไม่มีเงินอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยมันใกล้หน้าทุเรียนแล้วว่ะเฮ้ยเรามาขายทุเรียนกันไหมเราก็มาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสวนทุเรียนมาดูมาอะไรเงี้ยครับระหว่างที่ทุเรียนกำลังจะออกอะครับพี่เราก็มาศึกษาดูมาทำทุกอย่างใช่มาคุกกับมัน
อ่าฮะ มาคุกกับมัน พี่ถามก่อนน้องเรียนหมอเรียนส่งออกกันเฮ้ยเคยสนใจเรื่องทุเรียนมาก่อนไหม
ครับ
ไม่อะพี่
ไม่เคยครับ
ไม่เลย
ไม่เคยครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คิดว่าเฮ้ยเอาวะเอาสิ่งที่แม่มีอยู่เนี่ยสวนทุเรียนมาลองทำดูก็เลยลงไปเรียนรู้โอเคแล้วเป็นไงต่อเล่าให้ฟัง
มาเริ่มไลฟ์สดครับพี่ก็คือเอาทุเรียนจากในสวนเรานี่แหละ
อือฮึ
เราก็มาลองผิดลองถูกตั้งแต่ตัดเองนะครับพี่ตัดเองรับเองอะไรเงี้ยก็คือได้แผลแบบบาดเจ็บกันไปหลายรอบเหมือนกันแต่ว่ามันก็ทำให้ ให้เรารู้ว่ากว่าทุเรียนมันจะส่งออกตลาดไปสู่ปากพี่น้องประชาชนนะครับเอาแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะพี่มันไม่ได้ง่ายเลยเราจะต้องตัดแล้วรับแต่ละลูกมันไม่ใช่เป็นลูกเบาๆพี่มันต้องรับแบบลูกที่ใหญ่ๆอะไรพวกนี้มาด้วยครับแล้วการดูทุเรียนแต่ละอย่างก็คือแบบ
จะตัดอ่อนตัดแก่
ใช่ครับพี่แรกๆเราไม่รู้เลยครับเราตัดกันมั่วเลยเราแค่อ่านในเว็บว่าเอ้ยปิงมันใหญ่แล้วนะคุณตัดได้เลยพอตัดลงมาผ่ามาโหพี่ทุเรียนพันธุ์ใหม่ทุเรียนเผือก
ใช่ครับ อ่อน พัน
ยังไงวะ
ขาวจั๊วเลยพี่
เผือกครับ ขาวจั๊วเลยครับพี่
ทุเรียนอ่อนนะพี่อ่อนมาเลยตอนนั้นกว่าเราจะได้รู้วิชาอะไรเงี้ย
พันเผือก
อืม
เราก็โดนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราก็โดนแบบโดนเรื่องอ่อนอะไรไปเงี้ยคือเคลมไปเยอะเหมือนกันครับพี่
อ่า อ่าฮะก็คือตอนแรกก็คือเรียนรู้มันขายมั่วขายซั่วเหมือนที่พี่ยุงขายไปร้านนึงแล้วเจ็บตัว
ครับ ใช่
ครับผม
ใช่ป่ะโอเคเหมือนกันขายทุเรียนไม่ง่าย
ครับพี่
ใช่ครับไม่
ไม่ง่ายครับ
ทำยังไงนี่เริ่มขายทุเรียนมากี่เดือนละ
ประมาณ2 เดือนแล้วครับพี่
เอาที่แบบทำเต็มๆจริงๆจังคือ2 เดือนแล้วบอกให้พี่หน่อยได้ไหมแรกๆเลยขายได้กี่ลูก
แรกๆเลยก็วันละประมาณ
50-60 ออเดอร์นะ
50 50
วันแรกๆก็คือ 50-60 ออเดอร์เอาว่าทุกวันนี้หลังจากทำมา2 เดือนทุกวันนี้ขายได้วันละ
200-300 ออเดอร์ครับ
200 ถึง 300
200-300 ออเดอร์เอาสมมุตินะวันหนึ่ง300 ออเดอร์เอาพี่ตีว่าออเดอร์ละพันแล้วกันนะโอเคอาจจะมากกว่านี้ด้วยออเดอร์ละพัน300 ออเดอร์ก็ 300,000 นี่คือทำมาแบบครูพักรักจำเพิ่งทำมั่วๆโอ้นี่คือวัยรุ่นเงินล้านแล้วพอจับทุเรียนแล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องยากสำหรับธุรกิจทุเรียนวะ
ถามว่าทำทุเรียนยากไหมคือเราจะต้องรู้จริงครับพี่อันดับแรกเลยถ้าเกิดเรารู้ไม่จริงเราไปตัดทุเรียนมั่วเนี่ยทุเรียนโอกาสอ่อนสูงมากครับพี่หรือว่าเราไปตัดทุเรียนแก่เกินไปส่งไปถึงมือลูกค้าก็เละครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่านิสัยเขาเป็นยังไงพอเรารู้แล้วเราลงมือทำทีนี้เราก็จะไม่เจ็บตัวครับพี่
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
ลูกค้าจะมีหลากหลายประเภทนะพี่นะมันจะมีแบบว่าลูกค้าที่แบบทานทุเรียนไม่เป็นลูกค้าที่ทานทุเรียนไม่เป็นก็คือเขาจะ
เป็นไงบ้าง ได้ไปปั๊บเป็นไงได้ไปปั๊บเป็นไง
ได้ไปปั๊บเนี่ยเขาจะผ่าเลยนะพี่นะ
ผ่าเลย ผ่าแบบแตงโมเลยพี่ผ่าโช๊ะเสร็จปุ๊บอุ้ยพี่อ่อน
ผ่าแบบ
เออ
ใช่ครับ
มาเลยเนี่ยอ่อนขาวจั๊วเลยแต่เปล่าเลยพี่เปลือกมันขาว
อ่า
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยมันอ่อนนะเนี่ย
อ่า
หรือบางคนที่แบบกินทุเรียนแล้วก็แบบลูกนั้นมันหวานไม่เห็นเหมือนลูกนี้เลยพี่
แล้ว
อ่า
ครับมันเป็นผลผลิตทางธรรมชาติครับพี่มันจะให้ว่าเอ้ยลูกนี้แป้งเท่าลูกนี้มันเป็นไปไม่ได้
อ่าอ่า
ใช่ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้ใช้ระบบวิทยาศาสตร์มาควบคุมอะไรขนาดนั้นใช่ป่ะพี่
อ่า ก็คือปัญหาคือลูกค้าเนี่ยอาจจะมีความรู้เรื่องทุเรียน
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมโอเคอีกอันหนึ่งขนส่งเจอเหมือนพี่ป่ะขนส่ง
ครับผม ก็ เจอครับพี่ขนส่งนี่คือแบบเรามันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้พี่ขนส่งเนี่ยเพราะเวลาส่งไปเราไม่รู้ว่าเขาเอาของเราไปทำอะไรบ้าง
เป็นไง ทุเรียนพอใส่แพ็คใส่กล่องไปเสร็จปั๊บเป็นไง
ใช่ คือ
อาจจะมีการโยนครับอาจจะมีการโยน
อาจจะมี อันนี้คือใช่ครับอาจจะมีการโยนไม่ดูแลสินค้าเราเอาของเราไปตากแดดผมเคยเจอกรณีที่แบบว่าทุเรียนอะไปถึงลูกค้าแล้วแบบเละจนกินไม่ได้
คือ
ปลาร้าชิบหายเลย
เลยพี่
ใช่ครับพี่
ใช่พี่คือมันได้
เราคุมไม่ได้
เราคุมไม่ได้ครับพี่เพราะว่าไอ้ขนส่งเนี่ยครับพี่เขาเวลาเขาส่งไปเขาก็ส่งอย่างเดียวเขาไม่ได้ดูแลสินค้าให้เราหรอกครับว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
จากต้นทางอะดีครับพี่สมมติว่าต้นทางเนี่ยเราคุยกันโอเครู้เรื่องส่งไปอย่างดีเลยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นที่ปลายทางอย่างเงี้ยครับพี่เราก็ควบคุมไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหลายขยักใช่ไหมพี่มันไม่ใช่ว่าต้นทางขับไปส่งตรงถึงบ้านเลยไงพี่มันก็คือมีหลายสายงานเงี้ยเราก็มาจับต้นชนปลายไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเสียเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับพี่
อืม อืม อืมอืมอืม
บางออเดอร์นี่แบบส่งไปวันนี้ครับอีก5-6 วันนู่นนะครับถึงอย่างเงี้ยพี่ใช่
เหมือนพี่เลยแสดงว่าเจอความเจ็บปวดของขนส่งที่เราคุมไม่ได้เจ็บตัวเหมือนกันพี่ถามก่อนพี่ความรู้สึกแรกที่พี่ขายทุเรียนได้แม่งดีใจมากพี่ไม่ใช่พ่อค้ามาก่อนขายทุเรียนแบบลูกแรกๆได้ดีใจมากน้องเป็นไงบ้าง
ใช่ ดีใจครับ
ดีครับพี่ดีใจครับ
ตอนนั้นดีใจมาก จำความรู้สึกแรกที่ไลฟ์สดได้ครับว่าแบบเราตั้งเป้าไว้แค่เนี้ย10 กล่องต่อวันเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่ามันได้แบบคือมากกว่าเท่าตัวมันได้50-60
ใช่
กล่องอย่างเงี้ยเราภูมิใจ
อือฮึ
เราก็แค่คิดว่าแบบเราแค่เอาทุเรียนมาขายอะเพื่อเอามาจุนเจือลูกน้องครับพี่
อืมอืม
ใช่
มันไม่ได้ต้องใช้เงินอะไรมากมายหรอกแต่ไปไปมาผลตอบรับมันดีเกินคาดครับพี่มันกลายเป็นว่ามันกราฟมันพุ่งสูงขึ้น
ใช่ครับ
เออ
ไปเลยครับ
อ่าฮะ
แล้วทุเรียนราคามันก็แบบพุ่งขึ้นไปด้วยครับพี่มันกลายเป็นว่าทำให้แบบประชาชนเขาตื่นตัวด้วยว่าเอ้ยทุเรียนมันอร่อยนะมันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้คนในประเทศก็บริโภคกันเยอะแล้วครับพี่
น้องกับพี่เนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องเดียวกันคือเรียนรู้เรื่องจันทบุรีกับทุเรียน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยพอเรามาไลฟ์สดขายทุเรียนละตอนนี้ step ต่อไปเห็นว่าตอนนี้มีความฝันละเล่าให้ฟังหน่อย
ความฝันของผมก็คือผมอยากจะทำสินค้าของจังหวัดจันทบุรีทุเรียนของจันทบุรี
อืม
จากเกษตรกรเนี่ยให้ส่งออกไปขายเองที่ประเทศจีนคือผมไปเรียนที่จีนมาผมก็รู้ว่าแบบ
รู้ตลาด
รู้ตลาดว่าคนจีนชอบกินทุเรียนประชากรจีนที่กินทุเรียนอยู่ตอนนี้ยังไม่กี่มณฑลพี่ยังกินไม่ทั้งหมด
ยังไม่ถึง 10ยังไม่ถึง 15%เลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอคือประเทศจีนทั้งหมด
ยังไม่ทั้ง
100% เนี่ยอ๋อเขายัง
เขาแค่บางมณฑลครับพี่
อ๋อทุเรียนยังไปถึงไม่ครบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งทุเรียน
มันไปครบทุเรียนเราออกสู่ตลาดโลกเนี่ยคือยังไงก็แล้วแต่อีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันจะต้องไปไกลกว่านี้ครับพี่
อือฮึ
ใช่ครับ
บีเขาเรียนเรื่องภาษาเพื่อการส่งออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความฝันนะพี่ว่าอยากจะทำ branding ของเกษตรกรจริงๆครับพี่
เออ
ใครจะทำแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับพี่แต่เราจะทำแบรนด์ที่ส่งออกในนามของเกษตรกรจริงๆ
ใช่เกษตรกร
เอาของเกษตรกรที่ต้องการจะมาร่วมกับเราใช่ไหมครับส่งออกไปในนามของเกษตรกรคือรับประกันเลยว่าอันนี้เป็นของเกษตรกรทำเองส่งเองเลยไม่ผ่านใครทั้งสิ้น
อือฮึ
ใช่ครับพี่มันก็จะเป็นการบุกเบิกนะเป็นการบุกเบิก
ใช่ครับเป็นการบุกเบิก
คือเป็นการส่งออกทุเรียนโดยเกษตรกรที่แท้จริงครับพี่
อ่าฮะก็คือเอาตรงๆก็คือตอนนี้คนต่างชาติมารับซื้อทุเรียนไปแล้วก็ทำโลจิสติกส่งไปบ้านตัวเอง
ใช่ครับ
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 ใช่ไหมฮะเราเนี่ยอยากจะเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรไทยเราปลูกเองเราลูกเจ้าของสวนมารวมตัวลูกหลานเกษตรกรรวมตัวเกษตรกรแล้วก็ปะเดี๋ยวขายเองเดี๋ยวเราพาไปช่วยขายไปหาตลาดให้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้เริ่มทำแล้ว
อันดับแรกคือเราก็ลองทำลงดูก่อน ตอนนี้คือผมทำลงใช่ไหมครับพี่ แล้วก็ลองส่งไปละประมาณ3ตู้ใช่ไหมครับพี่ ก็คือเราอยากรู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขาตัดลงมามีวิธีขั้นตอนทำแพ็คอะไรอย่างนี้ยังไงส่งยังไงใช่ครับ
อืม ส่งยังไงโลจิสติกยังไงใช้เวลา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กี่วันคอนเทนเนอร์ยัง
ใช่
ใช่ครับ
ไงใช่ไหม
แล้วเขาขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลองแล้วตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วครับก็มีการวางแผนไว้ว่าปีหน้าเราอาจจะได้ทำ branding ของเกษตรกรจริงๆครับพี่เราก็คือเตรียมตัวไว้ก่อนพอเรารู้แล้วทีนี้ถึงเวลาจริงๆปุ๊บเราเก๋าเกมแล้วเราก็
อือ อือ
จัดแจงกันเองเลยใช่ครับ
ใช่ครับ
จากนักศึกษาหมอกับส่งออกทุกวันนี้เป็นพ่อค้าขายทุเรียนออนไลน์ยอดขายหลักล้านและในอนาคตผมบอกแล้วที่มาสัมภาษณ์เขาเพราะผมเชื่อว่า2คนนี้เลย100
ขายทุเรียน
ล้านแน่นอนเฮ้ยพี่ขอให้น้องผลักดันสินค้าเกษตรกรของเกษตรของคนไทยผลักดันพาพวกเขาไปสู่ตลาดโลกด้วยตัวคนไทยของเราเองนะฝากให้กำลังใจหน่อยน้องๆถือเป็นตัวแทนลูกหลานเกษตรกร
ครับผม ครับ
อ่ะให้กำลังใจหน่อย
ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับลูกเกษตรกรนะครับลูกเกษตรกรนะครับไม่ได้เป็นอาชีพที่ด้อยเกียรตินะครับเป็นอาชีพที่ทรงเกียรตินะครับเพราะว่ามันเป็นปากท้องของประเทศเลยครับตอนนี้ทุเรียนเรานะครับส่งออกเนี่ยทำรายได้เข้าประเทศเนี่ยคืออันดับต้นๆของ GDP เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่ารังเกียจครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปถือจอบถือเสียมครับเรามีระบบ smart farm มีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเข้ามายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องมาตากแดดตากฝนแล้วครับทุกกอย่างคือมันมีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นไม่ต้องรังเกียจครับ
ใช่ อื
ฝากเรื่องออนไลน์หน่อย
ถ้าสมมุติลูกเกษตรกรคนไหนนะครับที่ยังมองหาตัวเองไม่เจอนะครับลองทำแบบพวกผมดูเนาะก็คือเอาหามือถือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่สามารถใช้ไลฟ์สดได้ก็ลองขายไลฟ์ดูนะครับไม่แน่อาจจะประสบความสำเร็จเหมือนผมได้นะครับเพราะว่าการขายทุเรียนนะไม่ใช่เรื่องที่น่าอายครับแล้วถ้าขายดีมันก็ไปต่อได้นะครับฝากไว้นิดนึงนะครับ
อยากฝากไว้เท่านี้ครับพี่
จำชื่อเขาไว้บีทกับแบงค์เกษตรกรพันล้านฮะ